เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ก็พอดีว่าวันนี้เรามาทำธุระกันที่นี่พอดีนะครับ ก็ มาแบบโดยมิได้นัดหมายนะครับ ก็ ไมค์หรือไม้กันสั่นอะไรอย่างนี้ก็เราก็ ไม่ได้เอาติดมาด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะ ถ่ายวิดีโอจาก มือถือเพียวๆเลยนะครับ ก็พอดีว่าเรา จะลงมาซื้อของกันที่ท็อปข้างล่างชั้น G นะครับของเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ก็ลงมาเจอกับ เทศกาลอาหารเจพอดีนะครับ ก็ ที่ชั้น G ของเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ เขาก็ มีงานเทศกาลอาหารเจด้วยนะครับ ก็จะมี อาหารขนม เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ ก็มีมาขายหลายบูธด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ร้านนี้ก็จะเป็นเผือกทอดมันทอดปอเปี๊ยะทอดนะครับ ครับ ลูกชิ้นปิ้งเจนะครับ ข้าวเกรียบถั่วลันเตาเนาะ ข้าวเหนียวมูนบ้านภูมิหิรันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบปิ้งเนาะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวสังขยาอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ กระเพาะปลาสูตรเจก็มีนะครับ กับข้าวเจต่างๆนะครับ ครับ ครัวสินทวีนะครับร้านนี้ ก็มีที่ให้นั่งกินประมาณ สามสี่ โต๊ะนะครับ เขาก็จะมีจัดที่ไว้ให้นั่งกินได้นะครับ ขนมอบกรอบนะครับ น้ำมะพร้าว ข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวยำแหนมสูตรเจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวป้าวิไลนะครับ ข้าวต้มแปลงนามก็มาที่นี่ด้วยนะครับ
อะไรครับพี่ มานั่งนะครับ
ผลไม้ต่างๆนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้น ฝรั่งกิมจู ผัดหมี่ต่างๆนะครับ โซบะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับเพื่อนๆ ก็พอดีว่าเรา ผ่านมาพอดีก็เลยถ่ายมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็เผื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงไม่ทราบนะครับว่าที่เซ็นทรัลพระรามสองเขาก็มี จัดงานเทศกาลอาหารเจด้วยนะครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวพวกเราคงต้องขอตัวไปซื้อของกันต่อแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ